เบื้องต้นนะครับ เราจะทำการ ORG 20H ครับผม ORG 20H และทำการจอง I2C bus 1ตำแหน่ง และ EQU I2C error ครับผม จากนั้นนะครับทำการ EQU SDA และ SCL ครับผม จากนั้นเราก็มาดูที่โปรแกรมครับ ว่าเราจะสั่งเขียน Memory เมื่อไหร่ อันนี้เปิดเครื่องมาเป็น 00 นะครับ จากนั้นก็แสดงผล จากนั้นเรากดสวิตช์โปรแกรมนับขึ้น โปรแกรมนับลง ดังนั้นตรงนี้นะครับ เมื่อทำการเช็ค S1 และ S10 แล้วนะครับ ให้มาเขียนครับผม ดังนั้นเราต้องแก้โปรแกรมตรงนี้ครับ ให้เป็น start 2 mem แล้วกันครับ เราทำขึ้นมาใหม่เลย